สวัสดีครับ คลิปนี้มีโต๊ะทำงานโต๊ะคอมพิวเตอร์สีขาวมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดความยาว1เมตร20 ลึก 60 เซนแล้วก็สูง 75 เซนนะครับ เป็นโต๊ะสีขาวคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นแนวขวางนะ ผมสั่งซื้อมาจากจีนนะครับ ผมก็จะเอามาประกอบแล้วก็รีวิวให้ชมว่าสินค้าเป็นยังไงดีไหม ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการโต๊ะอเนกประสงค์โต๊ะทำงานสีขาวสวยวางคอมได้ดีโอเค ก็ลองมาดูกันว่าตัวนี้จะ work ไหมนะครับ โต๊ะมาแบบให้ประกอบเองตามนี้นะครับ พอแกะกล่องก็มาแบบนี้เลยน็อตที่ให้มาคือดูง่ายครับ เป็นน็อตไซส์เดียวกันหมดเลยนะครับ อย่างที่ผมจับอยู่สามารถที่จะหยิบตัวไหนมาใช้ก็ได้ แล้วก็มีน็อตตัวเมียมาให้ มีกันลื่นมาให้นะครับ ทุกอย่างโอเค แล้วก็การประกอบก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ เราสามารถใช้ไขควงไฟฟ้าใช้งานได้ประกอบง่ายนะครับ ผมประกอบไปก็บ่นไปนะครับ เพราะว่าเหล็กมันค่อนข้างบาง สังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะ ถามว่าแนะนำไหมก็เฉยๆนะครับ มันราคาถูกแต่เหล็กมันก็บางนิดนึง จริงๆมีของไทยที่มันคุณภาพดีกว่านี้นะ ผมจะใส่ลิงก์ของไทยไว้ในใต้คลิปด้วยนะครับ ในรายละเอียดนะ ลองเข้าไปดูเปรียบเทียบกัน ของจีนเนี่ยบางมากนะครับ อย่างตัวเนี้ยของจีนก็จะบางแค่ประมาณ 1.6 เซน แต่มีของไทย ที่เขาบอกว่าหนาถึง 2.5 เซนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเอามารีวิวให้ชม ผมสั่งมาใช้งาน แค่เอามาวางแล้วก็รีวิวสินค้าเท่านั้นเองก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้โต๊ะทำงานโต๊ะรีวิวที่โอเคระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมาย ถือว่าประมาณ 60-70% นะครับ ด้านในบริเวณนี้จะมีกันโยกมาให้นะครับ ฝั่งทางด้านขวาแล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายบริเวณนี้ก็จะมีกันโยกมาให้เช่นเดียวกันนะครับ กล้องก็อาจจะดูมืดๆนิดนึงตรงนี้นะครับ จะเป็นกันโยก ส่วนตรงนี้มีคานมาให้ผมสั่งรุ่นที่มีคาน ติดตรงที่ว่ามันบางไปนิดนึงนะครับ เหล็กของจีนเนี่ยค่อนข้างบาง ก็เอามาให้ชมชัดๆนะครับว่าโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ผมมองว่า ผมไม่ได้ใช้งานหนักมาก แล้วก็เอามาวางของรีวิว ตรงนี้ จะเป็นลักษณะ เป็นไม้อัดชนิดแข็งนะครับ โอเค ถือว่าใช้งานได้ แต่ไม่แน่ใจตรงบริเวณตรงด้านหน้าเนี่ย มันจะโอเคหรือเปล่า และใช้งานได้ขนาดไหน รู้สึกว่า บริเวณตรงขอบเนี่ยครับ สังเกตดูตรงนี้ มีโอกาสจะหลุดล่อนนะ ใช้ไปนานๆ ต้องระวังน้ำ อย่าให้โดนน้ำนะครับ ก็เอามาให้ชมประมาณนี้ชัดๆ พอเอาเก้าอี้มาวางก็จะได้ประมาณนี้ครับ สามารถทำงานเอาวางคอมได้ วางเขียนหนังสือได้ขนาดมาตรฐานนะครับ สูง 75 ด้านยาวอยู่ที่1.20 เมตรแล้วก็ลึกอยู่ที่ 60 เซนนะครับ เป็นขนาดมาตรฐาน ก็เอามาให้ชมชัดๆประมาณนี้ ถ้าเกิดเป็นไปได้แนะนำซื้อร้านไทยดีกว่านะครับ แต่ร้านไทยก็จะแพงกว่านี้นิดนึง ส่วนตัวนี้ใช้โปรโมชั่นส่วนลด Lazada ก็เหลืออยู่ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ เอามาให้ชมประมาณนี้ ถ้าได้มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ